สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายนิทัศน์ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า 11 หรือ 14 พฤษภาคม 2564 ตำรวจจะทำอย่างไร งด หรือไม่งดการสอบสวน และใครมีอำนาจ สั่งให้งด หรือไม่งดการสอบสวน คดีน้องชมพู่ วันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ครบรอบวันหาย วันที่ 14 พฤษภาคม 2564 ครบรอบวันตาย ดังนั้น คดีฆาตกรรมน้องชมพู่ จึงอยู่ในช่วง วันที่ 11 ถึง 14 หลายคน ให้ความเห็นว่า ถ้าครบ1 ปี คดีน้องชมพู่ ตำรวจจะดำเนินการต่อไปอย่างไร งดการสอบสวน ภาษาชาวบ้าน เรียกว่าแขวนคดี หรือไม่งดการสอบสวน และใครมีอำนาจ ในการสั่งให้งด หรือไม่งดการสอบสวน นักกฎหมายหลายคน ให้ความเห็นคาดเคลื่อน กันไปตามประสบการณ์ ดังนั้น วันนี้ทนายขอเฉลย แบบเอากฎหมายมายัน เพื่อให้ ไม่ต้องเป็นที่สงสัยกันต่อไป ตามปวิอาญา มาตรา 140 เมื่อพนักงานสอบสวน ผู้รับผิดชอบ ในการสอบสวน เห็นว่าการสอบสวนเสร็จแล้ว ให้จัดการอย่างหนึ่งอย่างใด ดังต่อไปนี้ 1. ถ้าไม่ปรากฏตัวผู้ใดเป็นผู้กระทำความผิด และความผิดนั้นมีอัตราโทษจำคุก อย่างสูงไม่เกิน3 ปี ให้พนักงานสอบสวนงดการสอบสวน และบันทึกเหตุที่งดนั้นไว้ แล้วให้ลงบันทึก พร้อมสำนวนไปยังพนักงานอัยการ ถ้าอัตราโทษ อย่างสูงเกินกว่า3 ปี ให้พนักงานสอบสวน ส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการพร้อมทั้งความเห็น ที่ควรให้งดการสอบสวน ถ้าพนักงานอัยการสั่งให้งด หรือให้ทำการสอบสวนต่อไป ให้พนักงานสอบสวนปฏิบัติตามนั้น แต่เนื่องจากกฎหมายไม่ได้ระบุวันเวลา การงดการสอบสวนไว้ชัดเจน ดังนั้น ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้ออกเป็นกฎหรือระเบียบให้เจ้าพนักงานดำเนินการดังนี้ คดีที่งดการสอบสวน เพื่อมิให้สำนวนการสอบสวนต้องตกอยู่กับพนักงานสอบสวนนานเกินควร ฉะนั้นคดีใดที่ไม่ปรากฏว่าผู้ใดเป็นผู้กระทำความผิด เมื่อพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเห็นว่าได้สอบสวนมานานพอสมควรที่จะเสนอของดการสอบสวน ให้ถือปฏิบัติโดยถือตามระยะเวลาที่ดำเนินการสอบสวนมาแล้วดังนี้ 1. คดีอาญาทั่วไปจะต้องสืบสวนสอบสวนติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 เดือน 2. คดีอุกฉกรรจ์จะต้องสืบสวนสอบสวนติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี เมื่อคดีน้องชมพู่เป็นคดีที่มีอัตราโทษอย่างสูงเกินกว่า 3 ปี และเป็นคดีอุกฉกรรจ์และไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิด วงเล็บคนร้าย ดังนั้นถ้าพนักงานสอบสวนจะงดการสอบสวน จะต้องทำการสืบสวนสอบสวนติดต่อกันมาไม่น้อยกว่า 1 ปี นั่นหมายความว่า ต้องให้เลยวันที่ 14 พฤษภาคม 64 โดยพนักงานสอบสวนมีอำนาจเพียงเสนอพนักงานอัยการและทำความเห็นเพียงว่าควรให้งดการสอบสวนดังนั้น จะงดหรือไม่งด ไม่ใช่อำนาจของพนักงานสอบสวน แต่เป็นอำนาจของพนักงานอัยการชัดเจน โดยพนักงานอัยการสั่งให้งด หรือให้ทำการสอบสวนต่อไป ให้พนักงานสอบสวนต้องทำตามคำสั่งนั้น ชัดเจนแล้วนะครับ เมื่อครบ1 ปี พนักงานสอบสวนมีอำนาจเพียงเสนอความเห็นพร้อมสำนวนไปยังพนักงานอัยการ ว่าควรให้งดการสอบสวน แต่จะงดหรือไม่งด เป็นอำนาจพนักงานอัยการครับ เวลานี้ มีข่าวปลอม ข่าวปล่อย ว่าจะมีการจับชาย3หญิง1นั้น อาจจะเป็นการปล่อยข่าวเพื่อชี้นำตำรวจให้จับสักที หรือเป็นการปลอมข่าวเพื่อให้ FC ลุงพลได้เฮ แต่ที่ทราบว่า ตำรวจ ยังไม่ขยับอะไรเลย อาจจะเนื่องจากโควิด -19 แต่เชื่อว่า หลังโควิด -19 ตำรวจคงจะแถลง อะไรออกมาชัดเจน วันนี้เป็นการเขียนข้อกฎหมายซึ่งอ่านและเข้าใจยาก จึงขอเพียงสั้นๆเท่านี้ครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล จันทร์ที่ 10 พฤษภาคม 2564 ป่าตอง และเรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า อย่าหลงประเด็น คดีน้องชมพู่ ผบ.ตร.ได้พูดไว้ การสู้คดี น้องชมพู่ มีสองอย่าง 1. สู้คดีทางโลกโซเชียล 2. สู้คดีในชั้นศาล ตำรวจจะสนใจ เฉพาะสู้คดีในชั้นศาล ไม่สนใจในโลกโซเชียล ตำรวจมีประสบการณ์ จากคดีในอดีตมาแล้ว จากคดีครูจอมทรัพย์ ตำรวจพูดเรื่องคดีบ่อย ตามสื่อ แต่ในโลกโซเชียล ตำรวจเป็นจำเลยในโลกโซเชียลเลย แต่สุดท้าย ตำรวจชนะคดีในศาล มาถึงคดีน้องชมพู่ ตำรวจชุดทำงานรับผิดชอบคดีถึงไม่ออกสื่อให้ผู้บัญชาการตำรวจคนเดียว ซึ่งมีหลายครั้ง ที่พยายาม บัฟ ตำรวจหลายครั้ง เพื่อให้ตำรวจชุดทำงานออกมาตอบโต้ ในโลกโซเชียล หรือออกสื่อตอบโต้ เช่นออกมาออกสื่อว่าโดนตำรวจ ขู่ให้รับสารภาพ มีออกสื่อว่า มีข่าวลือตำรวจนอกเครื่องแบบ บอกชาวบ้าน ว่าจับแน่ ต้องจับคนนี้ให้ได้ ตำรวจบอกว่าลุงโกหก ท้ายตำรวจมาสาบาน นั่นคือวิธีการเพื่อให้ตำรวจ ชุดรับผิดชอบคดีน้อง มาตอบโต้ออกสื่อ ถ้ามีตำรวจ มาสวนกลับเหมือนคดีครูจอมทรัพย์ ตำรวจ เละในโซเชียล แค่ไม่ออกมาก็แพ้คดีในโลกโซเชียลละ เราถึงมาบอกตลอดผบ.ตร.พูดไว้ชัดเจนแล้ว ในคดีน้องชมพู่ แค่ไม่ลงรายละเอียด ขอแค่เพื่อนในกลุ่มอย่าหลงประเด็นและให้เข้าใจการทำงาน ตำรวจถึงเงียบ ไม่เงียบก็เป็นจำเลยในโซเชียลไปแล้วตำรวจ